ฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน เอส อี ซี Digital Services สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นับเป็นวาระพิเศษที่เราได้จัดงาน เอส อี ซี Digital Service ซึ่งนับเป็นปีที่ ห้า ติดต่อกัน ที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสำนักงานกลต ในการพัฒนาและยกระดับการให้บริการดิจิทัลแก่ผู้มีส่วนได้เสียในตลาดทุนไทยอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้กลต จัดงานขึ้นภายใต้หัวข้อ Digital Horizons Shaping the Future of Capital Markets การมองไปข้างหน้าสู่โอกาสและความท้าทายที่ดิจิทัลจะนำมาสู่ตลาดทุนไทย ดังนั้นในโอกาสนี้ ดิฉันจึงขอรายงานถึงความคืบหน้าและผลการดำเนินงานที่สำคัญ เดียนขอตัดมาเฉพาะในรอบปีที่ผ่านมา ดังนี้ เดียนขอแบ่งเป็น สี่ ส่วนสำคัญ โดยในส่วนแรกได้แก่การพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่งในการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลยังแบ่งออกเป็นในหลายแพลตฟอร์มที่ที่สามารถที่จะสนองตอบความต้องการของผู้มีส่วนได้เสียที่แตกต่างกัน แพลตฟอร์มแรกคือ e-licensing เป็นการยื่นคำขอและการออกใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ ในส่วนที่สองเป็นการตอบสนองต่อผู้มีส่วนได้เสียที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจที่เราเรียกว่า Stakeholder Service Portal หรือแพลตฟอร์มศูนย์กลางในการให้บริการแบบ One Stop Service สำหรับผู้ประกอบธุรกิจในตลาดทุน ซึ่งแพลตฟอร์มนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกในการขออนุญาตและการรายงานข้อมูลชุดต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในส่วนที่สามเป็นการตอบสนองกับผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งก็คือผู้ลงทุนหรือผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาลงทุน ให้มีข้อมูลในการที่จะตรวจสอบสอบทาน ซึ่งเราเรียกว่า เอส อี ซี Check Tools ซึ่งทำให้ประชาชนมีเครื่องมือในการตรวจสอบข้อมูล เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน และแจ้งเตือนความเสี่ยงแก่ประชาชนให้รู้เท่าทันกับความเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง ในส่วนที่สองซึ่งเป็นพัฒนาการที่สำคัญในปีนี้ ได้แก่การยกระดับการกำกับดูแลด้วยการใช้เทคโนโลยี ในสองส่วนที่เรามุ่งมั่นในการทำให้มันดีขึ้น ได้แก่การรับข้อมูลแบบ Granular Report เพื่อเอาข้อมูลเหล่านี้ชุดข้อมูลเหล่านี้มาในการวิเคราะห์ความเสี่ยง และการกำกับดูแลตลาดทุนให้เท่าทันกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ในส่วนที่สองได้แก่การนำ Artificial Intelligence หรือ Machine Learning มาใช้ในการตรวจจับธุรกรรมที่ผิดปกติ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการกระทำความผิด และการคุ้มครองผู้ลงทุน ในส่วนที่ สาม ซึ่งเป็นพัฒนาการที่สำคัญที่เกิดขึ้นในรอบปีที่ผ่านมา ได้แก่การส่งเสริมนวัตกรรมด้านดิจิทัล เพราะสำนักงานเชื่อว่าในการทดลองสิ่งใหม่ๆ ภายใต้การกำกับที่เหมาะสม จะทำให้เราได้ทั้งสองด้าน ได้สิ่งใหม่ๆ ได้เกิดการเรียนรู้ ยกระดับการใช้นวัตกรรม ขณะเดียวกันก็ยังมีการคุ้มครองผู้ลงทุนในระดับที่สอดคล้อง สิ่งเหล่านี้ก็คือการสร้างความเข้าใจ การตระหนักถึงปัจจัยความเสี่ยง ด้านภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการที่มี Regulatory Sandbox ที่ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถทดลองนำนวัตกรรมพัฒนาการ การให้บริการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและตลาดทุนมาพัฒนาภายใต้การกำกับที่เหมาะสม ดังนั้นสิ่งที่เรามองไปข้างหน้า เพราะธีมในวันนี้คือการ Shaping the Futures ก็ทำให้เราได้แผนงานที่จะทำในปีหน้า รวมถึงเป็นแผนงานต่อเนื่องที่เราจะมุ่งมั่นมุ่งเน้นอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดประสิทธิผลใน สาม เรื่องหลักได้แก่ เรื่องที่ หนึ่ง เรื่องของการ empowering business โดยการที่จะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจมีความสะดวก มีความง่าย ภายใต้ความปลอดภัยมั่นคง และยืดหยุ่นได้ดีกับโลกของตัวดิจิทัลที่จะเข้ามา การขับเคลื่อนดิจิทัลเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบธุรกิจในตลาดทุน สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างความมั่นคง ปลอดภัย อันจะช่วยทำให้ธุรกิจสามารถรับมือกับความท้าทายและวิกฤตต่างๆได้ดีขึ้น ภารกิจด้านที่ สอง ที่เราจะมุ่งเน้นต่อเนื่องต่อไปในปีหน้าและปีต่อๆไป ก็คือการ streamlining services ต่างๆ ด้วยการที่จะใช้เพื่อประโยชน์ในการที่จะลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ ที่ทำให้ผู้ประกอบการหรือ operator ต่างๆ ในตลาดทุน สามารถยกระดับประสิทธิภาพการให้บริการได้ตลอดสาย เพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ลูกค้า นักลงทุน และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้สิ่งที่ทำยังสามารถเพิ่มความโปร่งใส สนับสนุนการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพให้เกิดขึ้นควบคู่ไปด้วย ท้ายที่สุดเป็นสิ่งที่สำนักงานให้ความสำคัญอย่างมาก แล้วก็จะเป็นธีมที่จะเป็น strategic direction ของปีหน้าและปีต่อเนื่องต่อไป ก็คือการ democratizing wealth นะคะ ก็คือการที่ทำยังไงเราจะทำให้เกิด inclusiveness ต่อผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย นักลงทุนตัวเล็กตัวน้อย ให้สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์กับตลาดทุนได้ ซึ่งการพัฒนาระบบดิจิทัลที่ง่ายและปลอดภัยสำหรับประชาชนในการเข้าถึงบริการตลาดทุน ผลิตภัณฑ์ทางการเงินในตลาดทุน ให้มีความสะดวก ความง่าย ขณะเดียวกันก็มีความปลอดภัย ก็จะเพิ่มช่วยเพิ่มอัตราการออม อัตราการลงทุน การกระจายความเสี่ยง การสร้างการเติบโตของ wealth ของภาคประชาชน และนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนได้อีกด้วย